สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงครับ ตอนนี้ เราก็อยู่กับพี่ล่านะครับ ที่ตำบลหลุมข้าวนะครับอำเภอโคกโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการสร้างวัตถุดิบในการทำอาหารให้แพะนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุน มีขั้นตอนยังไงนั้น เราไปพบกับพี่ล่าเลยนะครับพี่ล่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่ล่าวันนี้
โอ้จะมาสีข้าว
มาสีข้าวนะครับ
อ่ามาสีข้าวเอาแกบลำ
เอา
เป็นวัตถุดิบให้ ให้แพะกิน
อ่าครับ อันนี้คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องสีข้าวครับ
เครื่องสีข้าวเนาะเครื่องสีข้าว
ฮะ
อันนี้คือข้าวของเราที่เรา
ครับผม
ส่วนหลังจากนั้นเรามีขั้นตอนยังไงบ้างครับเนี่ย
เออเราก็สีข้าว ออกมา แล้วก็เป็นแกบเป็นลำแล้วก็เราก็มาบดเป็นอาหารให้แพะ
อ่า นี่คือเครื่องสีข้าวนะครับ ในส่วนนี้เป็นข้าว อันนี้อันนี้ก็จะเป็น
เป็นข้าว
เป็น
ข้าว แล้วก็เอาเอาไปผสมให้ให้แพะกิน
อันนี้ก็เป็น
เป็นลำ
วัตถุดิบต่างๆที่เราทำเองหมดเลยนะครับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นการลดต้นทุนอย่างยอดเยี่ยมเลยครับท่านผู้ชม คือถ้าเราจะเลี้ยงอะไรเนี่ยคือเราต้องรู้วิธีการขั้นตอนที่จะลดต้นทุนภาคการผลิตให้มากที่สุดนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะภาคการเกษตรแล้วก็หรือหรือว่าการเลี้ยงแพะนะครับ
ตอนนี้ก็ออกมา
เรามาดูครับท่านผู้ชม อันนี้
นี่ครับเป็นเป็นลำ
นี่ อ่า
มันจะเป็นลำหยาบหน่อยนึง
ลำหยาบเนาะ
เป็นลำหยาบ
เราจะบดผสมอาหาร
อืมครับ
บดผสมอาหารอีกทีนึง
แล้วเราก็มาบดอีกทีนึง
อ่ามาดูวิธีการทำครับว่าทำยังไงบ้างครับ
เอาเอาจานให้ วุ้นนี่ได้ได้
นะครับเราก็ใส่ลำหยาบ
อืม เราใส่ลำไป ตีซะสองหนึ่ง
สองหนึ่งนะครับ
อาหารสำเร็จ
อ่าเป็นอาหารสำเร็จ
หนึ่ง
อันนี้เป็นอาหารแพะ
อะอาหารแพะอาหารสำเร็จ
อาหารแพ้อาหารแพ้โดยตรง
อาหารแพะโดยตรง
เราจะมาเพิ่ม ปริมาณเพิ่มขึ้นเราจะได้ลดต้นทุนลง
อืมครับ ครับแล้ว พอหลังจากนี้
แล้วก็บด
จะมีตรงนี้อ๋อเป็นเป็นตัวสีสองอย่างนะครับ
ครับครับตัวนี้บดให้ละเอียด
สองระบบเนาะ
ระบบ
อืม
คือจะตัวนั้นจะจะจะบดให้ละเอียดยิ่งกว่าเดิมไงตัวนี้จะหยาบหน่อยไง
อืม
มันจะหยาบ
ตัวตัวนี้จะ
ใช่ตัวนี้บดมาให้เป็นหยาบ
สีข้าว
หยาบ
สีสีข้าวแล้วเอาแกบตัวนี้ก็จะปกติมันจะเป็นนี่มันจะเป็นหยาบ
สีก็ อ๋อเป็นแบบ
เป็นอย่างนี้
อ่าไม่อ่าไม่ค่อยอ่าเป็นลำหยาบ
ใช่ใช่มันจะ เป็นลำหยาบ
อ่าครับ โอเคครับตรงนี้จะเป็นตัวที่ละเอียด
ละเอียด
ใช่
ตัวนี้คือข้าว
ละเอียดเลยนะครับ
ตอนนี้จะบด
อ่าทีนี้ครับ
จะมีแผ่น
ตัวที่ เดี๋ยวเรามาดูครับ
เซฟมากเลยนะ
อืม อืม
นะ
ครับ
ใช่ มันจะเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นข้าวปลายตัวคือเราจะผสมให้เขากิน
จะผสมเข้าไปอีกใช่ไหม
อืม
ผสมอีกตัวหนึ่ง
เราโรยเอาเรา
ปกติ
โรยเอาข้างบน
ไม่บด
อ๋อผสม
ชุดนี้มาบดออกมาก็จะละเอียด
อื
อ๋อ
มนี่ครับ
นี่ไปให้แพะกินเลย
แปะแพะกินเลย
เออ
แล้วก็ถ้าจะเสริมก็เข้าไปอีกโลนึง
แล้วเสริมด้วยข้าวปลายด้วยอีกตัว
ครับ
ผสมไป
แล้วก็โรย
โรยข้างบน
อีกโลนึง
โรยผสมไป
โรยข้างบนเขากิน
อ๋อโอเคครับ
ผสมไปข้าวอีกโลนึง
นี่ครับ
นี่กินไปข้าวหอมมะลิเลยนะนี่คนยัง
น่าจะ
กิน
ไม่ได้กิน
อืม
ข้าวต้ม <laughs> โอ้
ที่นี่ที่นี่นะครับ ถึงว่าแพะอ่าพี่ล่า
แพ้กินข้าวไปข้าวหอมมะลิลำหอมมะลิ
ครับ ทำไมถึงสมบูรณ์ครับรู้เคล็ดลับแล้วครับให้กินข้าวหอมมะลิครับ โอเคครับแล้ว
เออสุดยอดเลยแน่นอนเลย
นอกจากเรื่องอาหารแพะแล้วนะครับก็มีมีข้าวด้วยครับที่เป็น
วัตถุดิบ
ผลผลิตนะครับผลผลิตของทางพี่ล่าเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวสวยงามมากเลยนะครับเป็นข้าวหอมมะลิเนาะบ้านเรา
ครับหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์
ของหลุมข้าว นะครับนี่ครับ
โคกพรมบ้านโคกพรมตำบลหลุมข้าว
บ้านโคกพรม ดูครับท่านผู้ชม สวยมากนะข้าวเลี้ยงเม็ดดีมากครับ เนี่ยครับก็จะมีตอนนี้ก็เป็นอ่า
ตัวจำหน่าย
อ่าจำหน่ายนะครับตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็
เท่าไหร่ครับเจ้าของ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เท่ากิโลกิโลนี่
ห้าโลครับ
ห้าโล
ห้าโลนะครับ
มืด มืด
อ่า นะครับ
ห้าโล
ครับ
ยกยกดูครับห้าโลเนาะ ห้าโลเป็นหอมมะลิแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ห้าโลร้อยแปดสิบบาท
จ้ะ
ครับก็ถ้า ถ้า นะครับถ้า จะสั่งซื้อนะครับหรือว่าจะติดต่อสอบถามเรื่องข้อมูลเรื่องการเลี้ยงแพะหรือว่าเรื่องอาหารแพะหรือว่าเรื่องข้าวหอมมะลิแท้นะครับก็ติดต่อได้ที่ไหนครับพี่ล่า
ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าสามเจ็ดแปด
ครับ
แล้วไม่ตามตลาดนัดที่เราออกไปจำหน่าย
อ่า
หรือตามตลาดนัด
ตลาดนัดที่เราออกไปจำหน่าย
ครับ
ที่วังขอนฟาง ถลุงเหล็กวันจันทร์
แล้วหลุมข้าวเช้า
หลุมข้าวเช้า
อะไร มาแล้วตีมาเถอะ
ครับก็ทำ
วังขอนขว้างก็วันอังคารวันเสาร์
วันอังคารวันเสาร์เนาะครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนมากจะเช้าเช้าที่ที่ตลาด
ก็
หลุมข้าว
หลุมข้าวเช้า
ครับ ก็เดี๋ยวเบอร์โทรพี่ล่าพี่น้อยนะครับจะวิ่งอยู่ด้านล่างของท่านผู้ชมนี้นะครับก็ท่านใดสนใจ อยากสอบถามข้อมูลหรือว่าโทรมาปรึกษาหรือแลกเปลี่ยน ก็ตาม หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ผมกับพี่ล่าพี่น้อยนะครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับก่อนที่จะลากันไปก่อน ครับ
อืม
อ่าไม่มีไม่มีนะ
ไม่มีจะพูด
<laughs> ก็ดีใจแล้ววันนี้เนาะ
อ่าโอเค ครับดีใจเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ล่าและพี่น้อยนะครับที่ให้โอกาสทางช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงได้เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวแบบวิถีพอเพียงในการดูแลตัวเอง
โอเค
เราใช้ระบบของอะไรของพ่อหลวงเศรษฐกิจพ่อพอเพียง
นะครับ ครับผม ครับ ข่าวของพระองค์ท่านนะครับศาสตร์พระราชาพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้านะครับที่พวกเราทุกคนนะครับน้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับมาใช้
บอกรั้วบ้านก็เป็นผักนะเห็นไหม
ครับ
รั้วบ้าน
<laughs> ครับ
ไอ้
รั้วกินได้
ไอ้ห่า
ครับผม งั้น
เยี่ยวใส่ถังน้ำ
ครับเดี๋ยวน่าจะมีคลิปที่ต่อต่อไปนะครับได้มาเที่ยวบ้านพี่ลาพี่น้อยอีกแน่นอนนะครับทางนี้นะก็ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้หรือว่าตอนนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยครับ สำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อน นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่ลาพี่น้อยนะครับครับ